นะครับแน่นอนคำว่ามารก็อยู่ตรงกันข้ามกับธรรมะใช้วิชาอาธรรม
อืม
นั่นหมายความว่าไม่ใช่ว่าหน้าตาเป็นอาธรรม
อืม
และไปฝึกวิชามาร
อืม
ไอ้ที่ร้ายที่สุดก็คือหน้าตาธรรมะแต่ไปฝึกวิชามารขั้นสุดยอด
อืม
อืม
คงกระพันชาตรี ศีรษะนี่นะครับผมก็จากดำเป็นขาว
อืมอืม
แต่ว่าก็ จะมีจุดตายอยู่จุดหนึ่ง
อืม
คือหมายความว่าไอ้คนที่ฝึกวิชา
เสมอ
มารขั้นสุดยอดเนี่ยคงกระพัน
ครับ ครับ
แต่ว่ามันมีจุดตาย ถ้ารู้ว่าจุดตายอยู่ตรงไหนก็จัดการจุดนั้นแต่ถ้าไม่รู้จุดตายเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะปราบเช่นเดียวกันเหมือนกับปัญหาของชาติณขนาดนี้ก็คือว่าหน้าตาธรรมะแต่ว่าตัวเองฝึกวิชามารขั้นสุดยอดเพราะว่าหน้าตาต้องเป็นธรรมะเพราะว่าคนจะเชื่อถือแต่ว่าความจริงๆเนี่ยตัวเองไม่ได้เรียนวิชาธรรมมา
อืม
ตัวเองเนี่ยศึกษาวิชามารมาเป็นหลัก
ครับ
ส่วนวิชาธรรมะเอาไว้อธิบายเอาไว้หลอก นะครับแต่ว่าเป้าหมายแห่งความสำเร็จก็คือวิชามารนั่นเอง กรณีของชูวิทย์เนี่ยนะครับซึ่งเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ถ้าชูวิทย์ไม่มีกำลังภายในที่เพียงพอเนี่ย เดินมาถึงจุดนี้ยากลำบาก
ครับ
ป่านนี้อาจจะนอนลอยคออยู่แถวคลองแสนแสบก็ได้ เพราะว่าการเข้าไปเขย่าวงการมาเฟีย วงการธุรกิจสีเทา ขนาดใหญ่และก็ผูกพันกับอำนาจและผลประโยชน์ในรูปแบบต่างๆมากมาย
อืม
สิ่งเหล่านี้มันมีอยู่จริงในสังคมประเทศนี้มายาวนาน เพียงแต่ว่า ไม่มีใครสามารถที่จะไปกระชาก ลากออกกันมาได้
อืม
จะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามก็ตามนะฮะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเมื่อชูวิทย์เขาเดินกันมาถึงขนาดนี้เนี่ยแล้วก็เข้าไปกระชากความจริงแล้วก็ มีอีกหลากหลายเรื่องราว
ครับ
ที่ใช้วิชามาร ในการดำรงอยู่เหมือนกับกรณีทุนสีเทาทั้งหลาย เราต้องยอมรับความเป็นจริงอย่างหนึ่งว่า ทุกกระบวนการโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่รัฐ และผู้มีอำนาจ ถ้าไม่รู้เห็น นะครับกระบวนการเหล่านี้จะเกิดขึ้นมาไม่ได้เลยในประเทศนี้เพราะมันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์และขณะเดียวกันนั้น กลไกของอำนาจรัฐก็จะต้องเอื้อประโยชน์หรือทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น และอะไรที่เป็นอุปสรรค ก็ต้องเข้าไปจัดการ เช่นเรื่องสัญชาติ ความเป็นจริงเนี่ยถ้ามีการรื้อเรื่องสัญชาตินี้จะเหมือนคดีบอสเลย
อ่าใช่
จะเห็นว่าตัวละคร จะมีลักษณะเดียวกัน เป็นคนกลุ่มเดียวกันพวกเดียวกัน ของกระบวนการเหล่านี้เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่สี่เดือนเท่านั้นนะ ที่ได้สัญชาติเป็นคนไทยซึ่ง เป็นคนอื่นยกตัวอย่างเช่น
โอ้ยยาก
โค้ชเชโค้ชเช
อ่าโค้ชเชโค้ชเทควันโด
ทำประโยชน์ให้กับประเทศไทยมากมายเป็นคนเกาหลีเนี่ย ได้รับการยกย่องมากมาย โค้ชเชใช้เวลาเป็นสิบสิบปีนะ
อืมเพิ่งได้เองในล่าสุด
เพิ่งเพิ่งได้
ครับ
สัญชาติไทย
ครับ
แต่ว่าไอ้ทุนสีเทาเนี่ยใช้กระบวนการอย่างรวดเร็วเนี่ยถึงกระบวนการเอากันจริงๆเนี่ยนะ
อืมอืม
ใช้เวลาเพียงแค่สี่เดือนเท่านั้นโดยกลไกเอื้อประโยชน์กันทุกรอบโดยการส่งสัญญาณจากผู้มีอำนาจ และลักษณะตัวละครเดียวกันกับคดีบอสในบางคนที่ไปเกี่ยวข้อง ผมอยากให้ ชูวิทย์ถึงไหนเนี่ยคุณก็มีภูมิต้านทาน นะครับก็คือหมายความว่าคุณมีระบบดูแลรักษาความปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อย นะครับพรรคพวกองคาพยพคุณเนี่ยมีความแข็งแรง เพราะฉะนั้นคุณควรจะเดินต่อเรื่องนี้ให้เห็นอย่างอย่างชัดเจนเพราะผมเชื่อว่า คุณมีเอกสารทุกชิ้นและมีแต่ละกระบวนการ กรณีการให้สัญชาติเนี่ยก็ขนาดนี้นะครับคนไทยที่เป็นชาติพันธุ์ เกิดในแผ่นดินไทยยังไม่ได้นะครับได้สัญชาติโดยการเกิดในประเทศไทยโดยโดยดินแดนเลย
เยอะค้างอยู่เยอะ
เป็นจำนวนมาก นะครับในเรื่องของสัญชาติและก็เป็นเรื่องใหญ่ ที่กระทรวงมหาดไทยก็ไม่เคยยินยอม
อืม
แต่กรณีทุนที่อยู่ในประเทศจีนก็ไม่ได้ บางคนก็เป็นทุน อเมริกาหรือว่าทุนประเทศอื่นๆที่มาเกี่ยวข้องมากมายเนี่ย และก็อาศัยช่องว่างช่องว่างก็คือผลประโยชน์ แต่ผลประโยชน์อันนี้มันจะทำไม่ได้ถ้าผู้ไม่มีอำนาจที่เหนือกว่า นั่นก็คือว่าผู้มีอำนาจเหนือที่สุดในอำนาจรัฐในขณะนั้นๆนะ ซึ่งเรื่องนี้เกิดมายาวนาน ในการเอื้อประโยชน์เพราะว่าพวกนี้มันมานะครับมีเงินจากประเทศเหล่านั้นซึ่งก็ต้องหนีการตรวจสอบและขนเงินมาและก็มาอยู่ในประเทศแน่นอนที่สุดเนี่ยมันมีผลประโยชน์เกี่ยวข้องมากมาย ดังนั้นเมื่อเรื่องนี้มันเดินมาถึงขนาดนี้เนี่ย ความเป็นจริงเนี่ยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งมีความปรารถนาที่อยากเป็นนายกรัฐมนตรีต่อ
ครับ
คุณต้องออกแรงบ้างนะ อย่าไปกินแรงไอ้ชูวิทย์มากเกินไป ซึ่งก็ไม่แฟร์คุณมีอำนาจสูงสุดนะ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ชูวิทย์นี่นะครับสุขภาพนะครับแน่นอนที่สุดออกกำลังกายสู้กับ โรคภัยไข้เจ็บ แต่ว่าไม่ควรจะกินแรงชูวิทย์มาก ควรจะต้องออกแรง และก็ทำความจริงให้ปรากฏตามเนื้อผ้า อย่าอย่ามีพฤติกรรมเหมือนกับกรณีคดีบอส
อืม
เพราะคดีบอสเนี่ยมันยิ่งตรวจมันยิ่งเจอ ไอรายงานนั้นเนี่ยนะครับ มันล้างบาง
โอ้โห
อ่ามันล้างบางคนเนี่ยครับที่หน้าตา
อืมอืม
นะครับว่าเป็นสังคมไฮโซ
อืม
เป็นสังคมของผู้มีอำนาจทั้งหลายเนี่ยที่เข้าไปเกี่ยวข้อง
ครับ
จากการขับรถชนดาบตำรวจจนจนตายคนหนึ่งเนี่ย แต่ว่าคนที่ไปเกี่ยวข้องในการช่วยบอสเนี่ย บางคนเคยมีอำนาจสูงสุดในฐานะผู้ปกครองมา
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในกรณีอันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าตู้ห่าวก็เพียงแค่ปรากฏการณ์หนึ่งเท่านั้น แต่ไม่ใช่ว่าไอ้ตู้ห่าวคนเดียว แต่มีเนี่ยนะครับกรณีเหมือนตู้ห่าวนี่เป็นจำนวนมาก และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ย่อมที่จะรู้ข้อมูลเป็นอย่างดี เพราะว่าที่ผ่านมาการเล่นงานไอ้ทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ย
ไม่รู้ตบทรัพย์ไม่ได้
นะครับ คือหมายความว่า ไปเล่นงานอีกซีกหนึ่ง
อืม
ครั้งนี้เนี่ยนะครับก็มาเล่นงานอีกซีกหนึ่ง
ครับ
ไอ้สองซีกเนี่ย วันนี้เนี่ยครบถ้วนแล้ว
อืม
วันที่เล่นงานทัวร์ศูนย์เหรียญรอบที่เป็นข่าวปรากฏการณ์เมื่อหลายปีก่อนนั้นเนี่ย
อืมเมื่อหลายปีก่อนครับ
ก็ซีกที่ปัจจุบันเนี่ยนะครับที่ถูกเล่นงานเนี่ยได้ประโยชน์ไปเต็มๆวันนี้ก็มาเล่นซีกนี้แปลความกันว่าข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีข้อมูลครบบริบูรณ์ทั้งสองด้าน
อืม แล้วโดยโดยตำรวจที่เดินงานนี้คือบิ๊กโจ๊กคนเดียวกัน
คนเดียวคนเดียวเออเออ
นะครับ คือบิ๊กโจ๊กเนี่ยจะรู้เรื่องนี้ดีที่สุด
เออ ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับที่ผมบอกว่า กรณีชูวิทย์ซึ่งก็เหมือนแมวเก้าชีวิตเหมือนกันนะครับก็ผ่านอะไรเยอะแยะมากมาย แล้วเขาก็ยอมรับความจริงว่าเขาก็ทำสิ่งไม่ดีมาและต้องการที่จะเป็นองคุลิมาน นะครับแต่ว่าไม่ต้องไปฆ่าเพื่อจะตัดนิ้วมาแล้วก็ไม่ครบพันมันไม่ได้มีพฤติไม่ไม่ได้มีลักษณะเดียวกัน กรณีบิ๊กโจ๊กก็เช่นเดียวกัน บิ๊กโจ๊กนี่มีวิกฤตทางชีวิตราชการอย่างน้อยสองครั้งใหญ่ๆแล้วก็รอดกลับมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนไทยมีความวาดหวัง คือทำเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาตามเนื้อผ้า ไม่ใช่ว่าตั้งข้อหาอ่อน เพื่อที่ให้เขาชนะคดี
อืม
แล้วไปฟอกตัวเขาให้มีความสะอาดในภายหลัง
อืม
เพราะว่าลักษณะปัจจุบันเนี่ย ส่อเชื่อได้ว่าจะนำไปสู่ทิศทางอย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่
อืม
เหมือนกับหลากหลายกรณี
อืม
สิ่งที่คนไทยอยากจะแลเห็นนั้น ก็คือต้อง ทำความจริง นะครับว่ากันตามเนื้อผ้า ว่ากันตามกฎหมายและรักษาประโยชน์ของชาติบ้านเมือง โดยไม่ต้องมองหน้าใคร ผมเชื่อว่าทั้งสองคดีเนี่ยจากคดีบอสจนกระทั่งคดีทุนสีเทาเนี่ย ล้างบางในประเทศนี้สะอาดขึ้นมาเนี่ย เกือบจะเกลี้ยงเลยก็ว่าได้
ถ้าล้างได้จริงอะนะพี่นะ
ถูกต้องเพราะว่าหลายคนเนี่ยที่ผมบอกว่า หน้าตาธรรมะ แต่ว่าใช้วิชามารมาตลอดชีวิต
อืม
สังคมยกย่องสังคมมีความศรัทธา นี่ผมหมายถึงนักการเมืองและผู้มีอำนาจรัฐเนี่ยนะ ดูภายนอกไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันในเรื่องนี้ แต่ว่าในทางแวดวงเนี่ย ความลับมันไม่มีในโลก การเดินในแต่ละจิ๊กซอว์เนี่ยมันได้ทิ้งร่องรอยไว้มากมาย เพียงแต่ว่า คนที่ต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบ ก็คือรัฐ รัฐวันนี้ก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ว่า คุณหล่อแหละ หรือว่าคุณจะมีความจริงใจกันในเรื่องนี้ ไม่ใช่เอากระแสการเมืองกันในช่วงสั้น หรือปล่อยให้มีการเปลี่ยนการตบทรัพย์วิธีการใหม่กันผลัดกันตบกันไปกันมาเนี่ย แต่ประเทศชิบหายย่อยยับกันมาหมด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกรณีเรื่องนี้ จึงเป็นกรณีที่คนไทยจะต้องจับตาอย่าละวาง และก็ต้องขอบคุณ ทางคุณสันทนะเหมือนกัน ว่าจะต้องช่วยกันมาอีกด้านหนึ่งเพื่อให้เรื่องนี้เนี่ยมันอยู่ในกระแส เพราะว่าลำพังไอ้ชูวิทย์เดินฝั่งเดียวนี่กระแสมันไม่ขึ้นขึ้นขึ้นในระดับหนึ่ง นะครับเหมือนหนังเรื่องหนึ่งเนี่ยมันต้องมีสองด้านและชูวิทย์ก็มีหน้าที่ลากมาลากมาลากมา
ครับ
ส่วนสันทนะจะว่ายังไงก็ตามกระบวนการ
อืมอืม
แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องไม่หยุดกันทั้งคู่นะ
ครับอืม
ความจริงเนี่ยจะเปิดเปิดจนกระทั่งมามัดทุกทิศทาง
อืม
แต่ว่าถ้าสันทนะหยุดชูวิทย์นี่ก็เดินเดินไปเดินมาเนี่ยมันก็พูดง่ายๆว่า
อืม
แทนที่ว่าจะเปิดร้อย อาจจะเปิดแค่ห้าสิบ
ครับ
แต่ว่าสันทนะเนี่ยนะครับพอเขาลุกมากชูวิทย์ก็ต้องควักมาเรื่อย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 
อืม เมื่อวานคุณสันทนาเขาสัญญาแล้วเมื่อวานบอกว่าผมไม่มีผ่อนให้อ่ะผมไปให้ผมเติมให้ผมเติมให้เรื่อย
คือเชื่อใจใครไม่ได้ทั้งนั้น <laughs> คือคือฟังคือคือฟังแล้วเนี่ยต้องพิจารณา
เออ อืม
ไม่ฟังก็โง่
ครับ
แต่เชื่อนี่หมาเลย
อืมอืม
คือหมายความว่าในแวดวงอันนี้ ไปเชื่ออะไรไม่ได้
ครับ
แต่ว่าการมีสองฝั่งอันนี้มันจะลากคือชูวิทย์ก็จะได้รับความกดดันไอ้นี่ตอนแรกว่าจะไม่ใช้ ก็ต้องพักมาใช้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย สันทนะคุณอย่าหยุดนะ
อืม
คุณก็ต้องออกมาเพื่อชูวิทย์ก็จะต้องของเยอะเนี่ย
ใช่ใช่
เหมือนเราเวลาที่จะอภิปรายบางทีเอกสารเป็นพันๆหน้าเนี่ย
อืม
บางทีก็มันจำเป็นจะต้องใช้ประมาณร้อยหน้าเนี่ยก็ต้องย่อยๆแต่ว่าพอมีเจอสวนเนี่ยก็ฟักไอ้เก้าร้อย นะครับเรื่องนี้ออกมาเรื่องนี้ออกมาเรื่องนี้ออกมานี่เป็นธรรมชาติของการเปิดกันในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันควรจะจบ ตรงที่ว่าได้มีการกวาดล้างใหญ่ ไม่ใช่ว่ากวาดล้างทุนสีเทาอย่างเดียว มันต้องกวาดล้างอำนาจรัฐทั้งอดีตหรือและปัจจุบันที่เป็นสีเทาอย่างแท้จริง
อืม
ไม่ใช่เรื่องว่าต้องการทำลายใครบางคน
อืม
นะครับตั้งเป้าไว้เพื่อบางคน หรือผลประโยชน์ในการที่จะเปลี่ยนหัวใจ อันเนี้ยไม่มีประโยชน์ใดๆนี่ผมว่าตามเนื้อผ้าเลยในฐานะที่ที่เป็นคนที่ติดตามเรื่องราวเรื่องนี้กันในฐานะที่เป็นผู้ชมคนหนึ่งเนี่ย เพราะว่าในการทำเรื่องนี้ถ้าภูมิต้านทานไม่แข็งแรงจริงเนี่ยมันเดินยากมาก
ทำยากทำยาก
เพราะฉะนั้นเมื่อชูวิทย์มีวัคซีนเป็นอย่างดี
อืม
อืม
นะครับถึงไหนเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของคุณน่ะ
ครับ
ที่ผมพูดไม่ได้กินแรงคุณแต่หมายความว่าไอ้ที่คุณเดินน่ะสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณรู้อ่ะ คุณก็บอกว่ามันเป็นเรื่องภารกิจสุดท้ายในชีวิต คุณควรจะสร้างตำนานของคุณว่าคุณจะระหว่างทางคุณจะเป็นอย่างไรไม่รู้แต่ปลายทางคุณได้ทำในสิ่งที่มันงดงามให้กับแผ่นดิน
อืม
นะครับจะโดยวิธีคิดตั้งต้นอย่างไรก็ตาม แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยประเทศชาติได้รับการชำระสะสาง ได้ทำให้แผ่นดินนั้นได้มีความสะอาด
อืม
และเรียนย้ำอีกครั้งว่าไอ้คดีบอส ซึ่งณขณะนี้เนี่ย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีระยะเวลาตามวาระเนี่ยอยู่ประมาณหกเดือนไม่ถึงประมาณทักห้าเดือน แต่ว่า นะครับที่นี่หมายถึงว่านับจนกระทั่งวันเลือกตั้งนะ
ครับ
ถ้าอยู่ครบวาระถ้าไปถึงวันเลือกตั้งจริงแต่ว่าถ้านับวันสิ้นอายุยี่สิบสามมีนาคมเนี่ย ก็ประมาณร่วมสามเดือนเท่านั้นเอง ให้ไปเอาเนี่ยนะครับเปิดลิ้นชักมา เอาที่อาจารย์วิชามหาคุณเขาสอบทิ้งเอาไว้นะ ซึ่งมันจะแตกต่าง ไปจากข้อมูลในหน่วยงานต่างๆของรัฐ
ใช่ใช่
เพราะนี่เป็นการสอบแบบครบวงจร และสามารถนำไปขยายผลต่อ คือในในรายงานของผลการสอบเนี่ย แม้ว่ามันจะไม่ครบร้อยแต่ว่าขยายผลแล้วมันจะครบร้อย และจะเกินร้อยกันเสียด้วยซ้ำ และจะเห็นถึงความอัปรีทุกกระบวนการในประเทศนี้ที่คนเข้าไปเกี่ยวข้อง อย่างน่านะอย่างน่าอัศจรรย์ว่ากล้าทำความชั่วสิ่งเหล่านี้กันได้อย่างไร
อืม
แต่ประยุทธ์ก็เป็นประยุทธ์วันยังค่ำ วันนี้ก็เก็บเรื่องนี้มามันไม่ใช่เพียงแค่อัยการ
เพราะแกรู้แล้วล่ะเพราะแกเห็นแล้วเนี่ย
ที่ถูกให้ออก ก็ประยุทธ์รู้ดีที่สุดมีคนรู้สองคน
แกต้องรู้แล้วแกต้องรู้แล้ว
อืมอืมอืม
เออ
วิชามหาคุณกับประยุทธ์จันทร์โอชา
อืมอืม
แต่ว่าวิชาเนี่ยเขาเปิดหมดไม่เปิดด้วยตัวเองไม่ได้เพราะไม่ได้รับการคุ้มครอง
ใช่ใช่ใช่ อืม
แต่ว่าประยุทธ์เนี่ยได้รับการคุ้มครองในฐานะนะครับเป็นหัวหน้ารัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีมีอำนาจตามพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดิน
คุ้มครอง
แล้วเรื่องนี้จะได้รับการสรรเสริญ ถ้าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันกับบุคคลอื่นที่พลเอกประยุทธ์ไม่ชอบ หรือว่าเป็นบุคคลธรรมดาก็อาจจะกล้าแต่นี่เป็นทุนใหญ่ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนในตระกูลคนอื่นเลยนะ และความจริงกรณีเจ้าบอสมันเรื่องเล็กมากคือไอ้ตัวบอสเนี่ยมันเรื่องเล็กแต่กระบวนการที่ไปจัดการเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ แค่เรื่องคนคนหนึ่งนี่นะครับที่ใช้ทุกกระบวนการช่วยแล้วก็หลบหนีคดีเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็ก แต่ไอ้กระบวนการที่มันไปทำลายล้างกระบวนการความยุติธรรมทั้งหลายเนี่ย ไอ้เรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องใหญ่ เอาสองเรื่องนี้เป็นความจริงเนี่ยนะ ผมว่าตั้งต้นประเทศใหม่ได้เลย
ไม่ไม่น่าเชื่อนะ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเข้ามาเกี่ยวข้องกันแบบขนาดนี้โอ้โห
มันเกี่ยวข้องกันหมด มันมันเป็นเรื่องเดียวกัน
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
ถึงการทำร้ายประเทศกันอย่างแท้จริง
ครับ
เพียงแต่ว่าในสังคมไทยนั้นเนี่ยจะรับรู้เพียงแค่ส่วนบางส่วน ที่ต้องการให้รับรู้เป็นเรื่องความนะครับความทนไม่ได้กับความอายุติธรรม ความเห็นอกเห็นใจนะครับในกรณีของไอ้ดาบตำรวจสน.ทองหล่อ แต่เห็นได้ชัดว่า ทุกกระบวนการ นะครับที่ความร่ำรวยและคนต้องการได้ประโยชน์จากความร่ำรวยไปทำลายทุกกระบวนการของประเทศนั้นมันมีความเลวร้าย บางคนไม่ควรที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยว
ครับ
ก็กลับไปยุ่งเกี่ยวและก็มีความเกี่ยวข้อง นะครับผมไม่มีปัญญาที่จะพูดเรื่องนี้โดยรายละเอียดแต่คนที่พูดได้สองคนพร้อมกัน คือคุณวิชามหาคุณกับคุณประยุทธ์จันทร์โอชา